แม่ ดูดีไหม
สวยมาก
แม่ แม่ทำอะไรนะ
อย่าออกมา แย่แล้ว แย่แล้ว จริงๆแล้วเป็นศัตรูกันมาตลอด วังเหมยเจวียนนี้แข่งกับฉันมาตลอดชีวิต เธอแย่งซีนฉันตลอด ไม่คิดว่าเจ้าสาวของเธอจะสวยขนาดนี้ ถ้าเธอรู้ว่าลูกสะใภ้ของฉัน
แม่ เกิดอะไรขึ้น
พอแล้วอย่าออกมา
ลี่ผิง บังเอิญจัง เธอก็มาซื้อเสื้อผ้าหรอ
ใช่
เธอมาเดินเล่นคนเดียวหรอ เจ้าสาวใหม่ของเธอไม่อยากมาเดินด้วยหรอ
เป็นไปได้ยังไง เธอกำลังลองชุดอยู่ข้างใน ลูกสะใภ้ใหม่ของฉัน เธอเอาใจใส่มาก
ดีเลย ให้เธอออกมาให้พวกเราดูหน่อย
โอ้พระเจ้า นั่นอาอีหวังที่ชอบเปรียบเทียบกับแม่สามีทุกเรื่อง ถ้าออกไปแบบนี้แม่สามีต้องเสียหน้าแน่ๆ แม่สามีเป็นคนรักหน้ามาก ถ้าทำให้แม่สามีเสียหน้า ชีวิตที่เหลือจะดีได้ยังไง ทำไงดี ทำไงดี โชคดีที่วันนี้พกตัวนี้มา รอแป๊บ
ฉันอยากมอบมันให้กับผู้หญิงทุกคนที่มีอายุเกินสามสิบปี ฉันไม่สนหรอกว่าคุณเคยพยายามเพื่อใครมาก่อน ฉันขอให้คุณเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้และพยายามเพื่อตัวเอง
ผู้หญิงที่แต่งหน้าด้วยรองพื้นทุกวัน เป็นผู้หญิงที่โง่ อย่าเพิ่งโกรธนะ ฉันจะทำการทดลองให้ดู นี่คือรองพื้นที่คุณใช้ทุกวันปกปิดจุดด่างดำ ทาไปแล้วหนามาก รู้สึกเหมือนมีผ้าห่มหนาคลุมอยู่บนผิว แต่พอใช้มือจับ เห็นไหม เป็นรอยหมด และถ้าวันนี้คุณใส่เสื้อสีขาว เห็นไหม สกปรกและเหลืองมาก เสื้อสีขาวของคุณจะเสีย เพราะมันมีสารตะกั่วปรอทสีและโลหะหนักจำนวนมาก ใช้เป็นเวลานานจะอุดตันรูขุมขนทำให้เกิดสิวและสิวหัวดำ ผู้หญิงฉลาดในตอนนี้ พวกเขาไม่ใช้รองพื้นแล้ว พวกเขาใช้ครีมบำรุงผิวหน้าแทน
เราใช้แค่นิดเดียว ทาลงบนใบหน้า โอเค แล้วเราก็ทาให้ทั่ว ดูสิ นี่มันเหมือนครีมบำรุงผิวเลย ชุ่มชื้นมาก และยังให้ความชุ่มชื้น ดูเป็นธรรมชาติมาก ทาแล้วรู้สึกชุ่มชื้นและสบายมาก ดูสิ เราแค่ทาสองสามครั้ง รอยสิวและจุดด่างดำ ก็ถูกปกปิดไปหมด รูขุมขนของเราแค่ทาสองสามครั้ง ก็หายไปแล้ว ดูเป็นธรรมชาติมาก บอกเลย ผลลัพธ์นี้ สุดยอดจริงๆ หลังใช้เสร็จ มันสวยมากจริงๆ เราชอบครีมนี้มาก เพราะใช้ง่ายและสะดวก ดูสิ ผลลัพธ์นี้ ในเวลาไม่ถึงนาที เหมือนแต่งหน้าเลย ดังนั้นคนขี้เกียจซื้อมันเถอะ รีบให้เธอออกมาให้พวกเราดูหน่อย ฉันยังไม่เคยเห็นเจ้าสาวใหม่ของเธอเลย
เธอทำอะไรช้ามาก พวกคุณไปเดินเล่นก่อนนะ
ไม่ได้หรอก ฉันยังไม่เคยเห็นลูกสะใภ้ของเธอเลย วันนี้ฉันต้องดูให้ดีว่าเธอหน้าตาเป็นยังไง
แม่ แม่ เพื่อนแม่เหรอ
ใช่ ดูสิ เมยจะเวียน นี่คือลูกสะใภ้ของฉัน สวยไหม
ผิวคุณดีมากเลย ดีอะไร รีบไปเถอะ
ลูกสะใภ้ของฉันคุณสวยมาก คุณใช้อะไร ในนี้มีส่วนผสมอะไรบ้าง
ไม่ว่าจะเป็นจุดด่างดำห้าปี หรือรอยตำหนิสิบปี สวยธรรมชาติ ขี้เกียจแต่งหน้า ใช้ตัวนี้เลย
ดีมาก แล้วซื้อที่ไหน แม่จะซื้อให้เยอะๆ
คลิกลิงก์วิดีโอเพื่อซื้อได้เลย สั่งซื้อตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษอีกด้วย
นี่คือครีมบำรุงผิวหน้าแบบไม่มีสีที่มีวิตามินซีห้าชนิด ราคาถูก แต่ให้ผลลัพธ์ที่หรูหรา เนื้อครีมของมันชุ่มชื้นมาก ผิวแห้งใช้แล้วไม่เป็นคราบ ผิวมันใช้แล้วติดทนนาน หลังทาหน้าแล้ว คุณจะดูไม่ออกเลยว่าทาเครื่องสำอาง ทำให้ได้ผลลัพธ์ที่เหมือนทาแต่ไม่รู้สึกว่าทา ใช้แล้วไม่ต้องใช้เบส บี บี ครีม ครีมบำรุงผิวรองพื้นคอนซีลเลอร์อีกต่อไป ขวดเดียวได้ผลหลายอย่างและบำรุงผิว ให้โอกาสกับสินค้าจากประเทศของเรา คุณจะไม่ผิดหวัง คนที่ไม่ชอบแต่งหน้าต้องลองใช้ มันเป็นครีมที่ให้ความชุ่มชื้นปกปิดและเพิ่มความกระจ่างใส ในขวดเดียว และมันไม่ทำให้เป็นคราบหนักหรือหมองคล้ำ เหมาะสำหรับใช้ในชีวิตประจำวัน สะดวกมากสำหรับวันที่ขี้เกียจแต่งหน้า ใช้ตัวนี้ก็พอแล้ว